สังกวาดยักษ์
สังวาดใจ
โอ้โห ท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่ลูกสวายนะ
สังวาด
สังกวาดครับ ใหญ่มาก
เอาไปโชว์หน่อยไปโชว์พี่น้องหน่อย
ครับเราตามช้าๆวันไก่ มาแล้วครับ
โอ้
ยอด
เด็ดจังเลยโทรศัพท์อ่ะ
ปลายังไม่ได้เลยนะ <laughs> ลีลา ต้น
อุ้ยก็ว่า
สังวาดอีกแล้ว
สังกวาดอีกแล้ว โอ้ยท่านผู้ชม
เดี๋ยวถ่ายท่านิ่งให้หน่อย
ตัวมันใหญ่จริงอ่ะ สังกวาดวันนี้อ่ะ
เดี๋ยวนี้ นั่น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  เกมเขาว่า
ผมจะต่อใบขับขี่นี้ต้องต่อแบบไหนยังไง ต้องให้เอาใบรับรองแพทย์มา แล้วก็
ตกใจเลยเฮ้ย ปลานิ่งเลยเฮ้ย
โอ้ตะเพียนไซส์ใหญ่ครับ
มาแล้วมาแล้ว ที่จมใหญ่มันมาแล้ว มาเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันมา ห่าง เนี่ยเพียนใหญ่ๆเลยเนี่ยปลาส้มสวยๆเลยรุ่นนี้
เจ็บ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยว
วันนี้เราเข้าหมายกับ สามเซียนครับวันนี้ ครบแก๊งครับ คลองสิบสามเช่นเดิมครับผม วันนี้มากับนายวินัยลุงอำนาจ หมายรถบัสครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะรถบัส
หมายรถบัสรถบัสในตำนานครับผมหมายนี้ หมายดีหมายเด็ดหมายดังของเราเลย
น้ำยุบเยอะมาก
เป็นกำลังใจให้กับ พวกเราด้วยนะครับ นั่นนะ วันนี้เราจะเป็นยังไง จะสำเร็จไหมจะเป็นเหมือนคลิปก่อนๆไหมที่เรามากันรอบโน้น นานมากครับคลิปนี้ที่เราไม่ได้มาสองเดือนแล้วครับ สองเดือนผ่านไป น้ำลงเยอะมากวันนี้แต่น้ำก็ยังไหลแรงอยู่นะ เหยื่อวันนี้เราเตรียมมาสองถังครับของนายวินัยถังหนึ่งของผมถังหนึ่ง ก็เหยื่อก็เป็นสูตรของเรานี่แหละ ลองดูครับวันนี้ จะมีไหมธรรมชาติมันมีอะไรที่ ดีๆ
คาดถึงแล้วก็คาดไม่ถึง
ใช่ครับ <laughs> มีอะไรดีให้เราได้ค้นหาครับมันมีมากกว่าที่เราเห็น แน่นอนครับ
ครับ
เช่นกันกับตรงนี้ครับทรัพยากรในน้ำของเรานี่เพียบ
หอย
เพียงแต่ว่าวันนั้นคุณจะมีดวงไหม <laughs> พวกเรามากับดวงครับ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ดวงล้วนๆตรงนี้
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
เชิญชมครับผม
เริ่มเริ่ม
ไม่เหลือกับปัญหา
ไหนว่าล้ำอยู่ไหนหมอ เดี๋ยวไม่มีเด้อ
ลำอยู่นี่แห่
ไม่มีเด้อ
ลำอยู่นี่แห่
ไม่มีเด้อ
ลำอยู่นี่แห่
นอนเลยก็ได้อ่ะ ไปเผาเลย จานนะ
ขึ้นต้นเหรอไอ้ไอ้ทันอ่ะ
ไม่ได้หยิบเทลดูบอยมา จะตีไปทางไหนเนี่ยมันตีไปนี่มันก็มานี่แล้วเนี่ย
ก็ตีไปข้างหน้าตัวเองมันก็ไหลไปเองแหละ มันจะตีขึ้นข้างหลังก็ได้ มันจะตีขึ้นข้างหลังก็ได้
มีอีกไหมไอ้งามไส้
มันจะตีขึ้นข้างหลังก็ได้
เลือดคูณก็ว่างๆนะลูกเลือดคูณ
โถ่ไอ้สำรวย
คูณก็ว่างๆนะลูก
อย่าพูดเลยปากเลย
ตีแล้วขึ้นไปวางคันมันนี้
อืม สุดยอดเลยใช่ไหม
วิธีการตกปลาแบบ แบบใหม่
อย่าพูดแต่เดี๋ยวเอาจริงๆอ่ะ
มันพื้นไวจัง
เอาลุง มันต่อยแล้วเหรอหรือลุงโดนคัน
ไม่มันอยู่นี่ คันมันน้อย
นี่ยังไง
ตูนที่ครับตูน มา
ได้ได้แล้ว
ดูตัวหน่อยสิ
เนี่ย
เงาเงา เบาดิ
มันวิ่งตาม
เอ้ยกระมัง
อุ
กระแหกระแห
้ยกระแหมาแล้ว
ปลาท้องถิ่นเลยนั่นน่ะลุง
กระแหกระแห้
เว ยงามแท้ตรงนี้
ปลาท้องถิ่นปลาท้องถิ่น
กระแห ปลากระแหอยู่
สวยครับสวย
ลงเบ็ดยังไม่ทันเสร็จทุกคันเลยครับเอาแล้ว
เอาแล้ว เริ่มโมแล้ว
เริ่มโม้แล้วครับ
เอาแล้วเริ่มโมแล้ว
ของเรากินตั้งนานกินก่อนตั้งนาน
ไม่ได้ตัวเลย
เขารอออกมาไง
อ๋อ
แหมดูข้างหลังด้วยสิ โอ้
อ๋อ
โธ่ไอ้สำรวย
ต่อแค่นี้ก็มาเดี๋ยวก็มา
ลาวแล้ว เขาลีลาว่ะ ผมเอากล้องวางตรงนี้ดีกว่าข้างๆนายวินัยปลอดภัยเลยเอาไว้ข้างลุงไม่ไม่มั่นใจเลย
ลงไปในน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่ <laughs> ผมกลัวกล้องผมลงน้ำ เป็น เป็นใบเลย สาธุเด้อเจ้าที่ทางเด้อลูกหลานมาขออยู่ขอกินไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มา อะไรทั้งสิ้น มาแบ่ง ตัวที่มันถูกคาดชะตาขาดก็ หักขับมาใส่เบ็ดลูกหลานนี่เด้อ ได้ เฮ้ยเราจะเผาให้กินเลยวันนี้ เอา
เอาอีกแล้วเหรอ
ขอปุ๊บได้ปั๊บเลย
สายหย่อนเลยอ่ะ
เออ นั่นนั่นนั่นมันติดแล้วติดแล้ว ไม่รู้ว่าปลาหรือว่าไอ้แต่ปลานั่นแหละแต่ไอ้ที่ขยมขยมนี่คือหญ้าหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวนะรอดูอีกแป๊บนึง
เออ ตัวมันใหญ่ไปวะ
ยาวไปบอกว่าจับ
โอ้ยปลาแล้วอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยปลาปลาปลา
อุ้ยหนักมือด้วย
มาไว้เฮ้ย
เอ้าเบาแล้วอ่ะ
หนักแล้ว
เบาซะแล้ว
วิ่งตาม
ยังอยู่ยังอยู่
นั่นน่ะในทรายอยู่
นี่ปี๊บเข้ามาเนี่ย
ปลาตะเพียนใหญ่
โอ้สวาย
สวายน้อยว่ะ
น้อย
ไม่ใช่สวาย
สวัสด
เพราะว่า
สังกวาดยักษ์
สังวาสใจ
โอ้โห ท่านผู้ชม
น่ะ
นี่ไม่ใช่ลูกสวายนะ
มันไก่
สังฆวาส
สังกวาดครับ
ไม่มันไก่เลย
ใหญ่มาก
นี่มันไก่เลย
ก็เสียไปแล้วตรงนี้ไม่กินกินอะไรนะพี่นาย
โอ้ย แจ๋วเลย
กินอะไรเนี่ยกินแจ๋ว
กินขนมปังครับขนมปังเกี่ยว เกี่ยวเบ็ดตัวท้ายครับ แต่ปากกายังไม่ค่อยเด่นใช่ไหมขึ้นอ่ะ
มันไม่อยากจะตี
บอกแล้วลูกปลามันเล่นแม่ปลามันเลย
คันเล็กนี่ไม่ได้ตีสักทีหรอก
นั่นแหละคุณลึกอยู่
เอา เอาของใหญ่นะลุง
เอา
ของใหญ่เร็วๆ นั่น
อ่าหลอก
ลอกออก
แล้วเขาก็จะดูไม่เป็นไร เอาไปไหนวะนั่นหนีกล้องกูอีก ไม่อยากอยู่ในกล้องนะเว้ย สวายเหรอ
หวิงหวิง
ยกได้อยู่ตัวเท่าแขนนี่ ลูกสวายครับมาแล้วครับ
ลูกสวายหรือสังกวาดยักษ์
จักรวาลตัวเท่านี้นะ
ไปครับประมาณสามขีด
เอาไปโชว์หน่อยไปโชว์พี่น้องหน่อย
ครับเป่าคานช้าๆมาข้างหลัง มาแล้วครับ
โอ้
ยอด นี่ไงเกมอยู่นี่ไปไปนู่นทำไมอ่ะ
ไม่ใช่สวายหรือเปล่าไอ้นั่นหรือเปล่า สายยู
สายยูมีหูดำนี่ ใช่ป่ะสายยูก็หูดำ
เทโพหูดำ สายยูเปล่า
ไม่เห็นเป็นกิ้งกา ปลาอะไรครับ
สายยูสายยู
ไม่เล็ก สีหายใจ แล้วเหรอ
เหยียบเหยียบนั่นนะขนมปัง
มีตัวนะ เด็กสามคันแกยังไม่เสร็จเลย
ตะเพียนว่ะ ตะเพียนตะเพียน ตะละเลื่อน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 
เออ สวย
โอ้ที่สอง
วันนี้เราปลาส้มแล้วเหรอวันนี้
ผมจะเขียน
นึกว่า ปลาส้มมัดรวมเลยไม่ถึง เอาละ
แปดโมงยี่สิบเจ็ดนาที
เก็บเก็บกว่าแล้ว
ไม่เสร็จสักที เข้าดีจังวะ ผมโดนโลกล้อมอยู่แล้วในตอนนี้ทางนี้ก็กินทางนี้ก็กิน กูไม่กินเลย ตามยังตอดเหยื่ออยู่เลยเมื่อกี้ลุงรีบไปวัดมัน
ก็ดูที่เนี่ย เรื่องตะแก่ไปแล้วนั้นนะ มึงรอเลย
ไม่ใช่มึงไปเหยียบหญ้าหลอด
นั่นอยู่ที่ลง งานงาน
เกือบแล้วเฮ้ยติดเยอะนะ
เยอะที่สุด
แต่ยังไม่ชัวร์ใช่ไหม
อืม
ทำเรื่องน้ำมาตี ติดถ้าไม่ติดก็เป็น จิ้ม กับน้ำไหล
น้ำมันแรง
กิโล
เอานะ
ว่างๆก็ถางดอกหญ้าออกให้เหรอ เอ๊ะ ดอกหญ้าขวาง
นาบไปเลย นาบเลยกดเลยปึ๊บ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 ไปเลย เออก็กดงั้นก็ได้แล้วแต่มึง
เนี่ยหน้าสองคันนั้นลงไปด้วย เนี่ยหน้าสองคันนั้นลงไปด้วย
โอ้ยพี่นี่มันทำงานอยู่ตลอดนะ
ปลาทูต้มยำปลาทูสดเนาะ
เปลี่ยนเดียวอยู่แล้ว
อ้าวอิ่มแล้วดิ โอ้ ลือออกไปเลย นี่ไม่ขี้ออก นั่งอยู่กับกล้องแล้วจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ เบาเหรอ
เอาคนไหนแน่
เอาดิ หลุดแล้วเนี่ยปลาหลุดหรือเปล่า เก้าโมงครึ่งครับ เก้าโมงเช้า โอ้แปดห้า หวานอยู่คนเดียวเลย น้อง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 
ลอยผมว่า ได้ลุ้นนะ แต่มันก็จะลอยไปตามน้ำ
มันก็จะเบื่อตรงนั้นอ่ะ
เหมือนสมองไว้ที่ เดี๋ยวไอ้คันนู้นแม่เป็นเรื่องเดี๋ยวกูจะ ใส่ทุ่นลอยแล้วเด้อ
นี่ไหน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 นี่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 
เพลินเพลินเป็นจังเลยโทรศัพท์อะ เพลินเพลินเป็นจังเลยโทรศัพท์อะ เพลินเพลินเป็นจังเลยโทรศัพท์อะ
ตายแล้วไม่ได้ด้วยนะ มีนา
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่มันจะอะไรนะขยมขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ เรียบร้อยแล้วโอ้ยโอ้ยนั่นชนได้
อายัง เกี่ยวเลยตัวเบ็ดเกี่ยวกับต้น
อุ้ย
สังวาสใหญ่
สังกวาดอีกแล้ว
สังกวาดอีกแล้ว
เออจริงๆ
โอ้ยท่านผู้ชม
มาเลยถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
ตัวมันใหญ่จริงอ่ะ
กดเอาวุธกันด้วยเลย
สังกวาดวันนี้อ่ะ
เออไม่ได้ปลดอาวุธกันเลยนะ มาจะถ่ายภาพนิ่งให้ กล้องคุณทำไมช้าจัง ถ่ายที่ไหนนะ ยื่นตามาใกล้กล้องหน่อยดิ เนี่ย
มันใหญ่จริงอ่ะ สามตัวโลเลยเนี่ย
เอาลุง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 ตับไปไปกินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตีลงไปก่อน
เนื้ออ่อนเนื้ออ่อนนะเนี่ย
เนื้ออ่อนอ่อน กินอยู่ไหนไม่รู้ว่ากูจะลง
ทำนานว่ะ ทำไมเบาๆอ่ะ ทำไมเบาๆ
อืม ทุกอยู่ ตายหรือเปล่าวะ โอ้ตะเพียนใหญ่เลยลุง
หก
หกครับหก หกเพชรดิ
เฮ้ย กระดาษทิชชู่ไปไหนวะ
เออ เอา ตกใจปลาหมอ แอดออฟแอดผมไงออฟแอดออฟแอด
กดกดอาวุธมันก่อน
เงี้ยงทำเงี้ยง ออฟแอดออฟแอด
เลยเลยเลย
เฮ้ยมึงเห็นไหมเขากินกันนะเยอะแยะเลยนะเฮ้ย
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เฮ้ยมึงเห็นไหมเขากินกันนะเยอะแยะเลยนะเฮ้ย
เดี๋ยวก็ต้องระวังไว้ใต้ตรงนี้นะ เราเกี่ยวไว้ต้องอยู่ด้วยนะ
แสบหน้าอกมาจากตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อะไร
อะไรย้อน
เอาอีกแล้วพากันเป็นเยอะนะเดี๋ยวนี้ นั่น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 
เกมเขาว่าผมเมื่อวานผมกินข้าวอยู่ใหม่ๆ อ้าวพอถามปุ๊บมาปั๊บเลย
พอกินข้าวอิ่มใหม่ๆแล้วยังไง
มันกินผิดถูกแล้วปุ๊บโอ้โหแล้วงานเมื่อวานมันยกลัง เกือบสามร้อยลังอ่ะ โอ้โหเราเร่งเร่งเร่ง ใช่มันก็ดีขึ้น
วันนี้บอลนะฮะวันนี้บอลนะฮะ ไทยเมียนมา
โอ้ไม่น่าเลยมันไม่มีเลยนะ
ค้นหาหมายใหม่อีกไหม
มีเวลาเหลือ
เวลาเหลืออีกสามชั่วโมง
ถ้ามาโซนนี้เราก็ต้องข้ามไปด้วยแหละครับเนี่ย ต้นมะขามอยู่เลย
อ๋อต้นมะขามเหรอ
ตาตายตรงนั้นอ่ะ
เออนั่นก็น่าลุ้นนะ เพราะว่ามันขึ้นดีมากเลยตรงนั้นอ่ะสกายอ่ะแต่รอบนั้นเราไม่มีเหยื่อ
ไม่มีเหยื่อ แล้วเราก็ยังตีแต่ปลาแสบปลาตายเราก็ตีมาแล้วก็มันก็ขาดเพราะเราตีไม่เป็นตอนนั้น
นี่ไง ไปไหม
ไม่ไกลออกไปนู่นเลยครับ
ตอนนั้นน่ะผมไปลองไปถามก็ดูบอกว่า
มันโหลดในแอป
ผมผมเอารถ เอ่อเอารถลูกค้าไปต่อ ทะเบียนมอไซค์น่ะ เลยผมลองขึ้นไปถามชั้นสี่ เขาบอกว่า เขาถามว่ามาทำอะไรผมกดไปบัตรคิวแล้วนะ ผมจะต่อใบขับขี่นี้ต้องต่อแบบไหนยังไงบอก
ใช่
เขาให้เอาใบรับรองแพทย์มา
เออใช่ใช่ใบรองแพทย์ด้วย
แล้วก็
ไม่ตกใจเว้ยเฮ้ย ที่มามิ่งเว้ยเฮ้ย ป๊าด
โอ้ตะเพียนไซส์ใหญ่ครับ
มาแล้วมาแล้ว รถที่จมง่ายไม่มาแล้ว
คือทำไมแท็กซี่เขา ไปเดินเข้าห้องเลยอ่ะ
สองนั่งเนี้ย
อบรมเลยเหรอไม่หรือไม่ต้องออนไลน์เหรอ
เอาออนไลน์ก่อน จองคิวออนไลน์จะ
จองคิวออนไลน์
จะได้จะจะได้เข้าห้องอบรมมันตั้งนาน
เป็นเดือนน่ะ
งานจะหัก
ต่อกัน
เอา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  พวกครูหน่อย ไงล่ะกระตุกกระตุกเลย
หลุดแล้วน่ะหลุดแล้วเอาดิ
เอาทิ้งไปเลยไอ้นั่นน่ะ
เอาสักทีดิ
เอาปลาก่อนโอ้โห ปลายิ่งไม่ค่อยได้อยู่ไม่ลีลาอยู่ แต่ว่าได้ปลามาครึ่งกระชังนี่จะไม่บ่นสักคำ
ไหนตัวป่า
โอ้
โอ้
เทียนใหญ่อยู่
มาเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันมา
มันห่างมาก
มันห่าง
เนี่ยเทียนใหญ่ๆเลยเนี่ยปลาส้มสวยๆเลยรุ่นเนี้ย
วันนั้นน่ะก็รุ่นนี้แหละทิ้งสามตัวเลย
นายวินัยเอาไปทำปลาส้มแล้วก็เน่าทิ้ง
จะทอด
สาถอยไปให้ได้อย่างดี
บอกจะทอดจะทอดไม่ได้ทอดสักทีจน ลืมอ้าวเน่าซะ
เอ็ด
แล้วอ่ะ เออ
อะไรที่ได้ก็เอาเถอะ
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้สักอย่างเลยไง
ผูหมดแล้ว
รู้แล้วว่าไม่ได้
เจ็บครับพี่น้อง ย้ายหมายครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้
เจ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงแล้ว
เงียบจัด
วันนี้เรามาลองหมายครับ
ห่าง น้ำห่าง
หมายในตำนานของเรา
ข้างไหนว่าจะไม่หด
โอ้ ตรงนี้ไม่ได้แล้วเลยเลย
ไหลเรือมาดันนี่แหละเฮ้ยเรือมาดันเรือมันดึง
เลยเลย
เก็บมาเลยค่ะ
เราได้กินอย่างนี้เราก็สบายใจแล้ว ถือว่าเป็นการ
คันนี้ ไอ้คันคอเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ นี่เด้
ไปแล้วไปยาวเลยวะ
สายออกครับสายวิ่งครับ
ยาวแล้ว
หรือยังวะ
เอาเลยลุง
เอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
อยู่ สวนแล้วสวิงสวิง
สวนแล้ว สวนแล้ว เฮ้ยไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ยโดนโดน
โดด อย่าอย่านะอย่านะ
เข้าลึกไหม
โอ้ใหญ่จริงตัวนี้
ที่ปล่อยอ่ะที่บอกให้ปล่อยปล่อยอ่ะเป็นไง
โอ้ยโดนเลยเกินเกินตัดตัด
ผมคุงเลยเดี๋ยวเอาเอาตับตับที่เลิกดูดที่บุหรี่มันเข้ากล้อง
โอ้ยนี่
จะให้เป็นพระเอกซะหน่อยอัตยาอยู่นั่นแหละ
พระเอกขี้ยา
โอ้พระเอกขี้ยาเหรอเอาตับตับเลยเดี๋ยวจะถ่ายดูนี่
เกินถึงกระเพาะ
โอ้ใหญ่จริงตัวเนี้ย
ถึงกระเพาะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงติดคออยู่ เอาครีมครีมไอ้ gripper เอาไอ้เอาครีมครีมครีมนี่ได้ปะ
คีมคีมอ่าถือ
คีมคีบเอาคีมคีบ
ถือคันก่อน
โอ้
เอาคีมคีบ
เอาครีมมาขีบได้ปะ ถึงไหม
เอ้ย พระเอกขี้ยาครับ